สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้จะพามารีวิวบ้านค่ะ เป็นบ้านของจีเองนะคะทุกคน ก็ตอนนี้บ้านสร้างไปได้ไกลแล้วนะคะ อันที่เห็นอยู่นี่คือ ฉาบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ หน้าต่างแล้วก็ประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นคนถ่าย วิดีโอให้นะคะ แล้วนี่ก็จะพาดูรอบๆนะคะ พาไปดูรอบๆ ที่กำลังจะเห็นนี่คือหน้าบ้านนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าบ้าน ตรงที่เห็นเป็นหน้าต่างยาวๆนี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครถูกใจบ้านสวยๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะ สวยมากเลยนะคะ สวย รอดูท้ายๆคลิปนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่า สวยมากนะคะ แล้วก็จะพาเดินไปดูด้านข้างอีกนะคะ ไปดูด้านข้างกันเลย เดี๋ยวนะคะ ให้คุณพ่อถือกล้องก่อนนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่า คุณพ่อเป็นคนถ่ายวิดีโอ ก็จะ เออ คุณแม่โทษทีนะคะ คุณแม่เป็นคนถ่ายวิดีโอนะคะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ นี่ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ มานั่งก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน มานั่งก็ มานั่งอะทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ทำที่พิงนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ นี่สวยมากนะคะ สวยจริงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่างทุกๆคน ที่ ทำบ้านออกมาได้สวยมากเลยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ บ้านสวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ จะมีบันไดแล้วก็ประตู ออกมาข้างหลังนะคะ อนาคตข้างหน้าจะต่อเติมเป็นครัวไทยนะคะ ต่อออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นบันไดนะคะ บันไดทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
And what is any life if not the pursuit of a dream? The dream of peace, the dream of achievement, the dream of hearing someone say these words when they really, truly mean them. When they really, truly mean them.